สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ YouTubePeachCH นะครับ เราก็มาอยู่เกม pubgmobile นะครับผม วันนี้เราก็มาลงกันที่เมืองโรงเรียนนะครับ นั่นคือสกูลนั่นเองนะฮะ ไปนะครับ ผมชอบลงโรงเรียนนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันเล่นง่ายดี เอาละฮะ มีคนตามมาด้วยไหม อันนี้ผมไม่ได้มองรอบข้างนะครับ ไม่เห็น เพราะผมเป็นคนนำโดด โอเค มีครับ มีคนตามเรามาด้วย จังหวะนี้ก็หาปืน จังหวะนี้ได้ลูกซองมาแล้ว เป็นลูกซองกำนันนะครับ จังหวะนี้ได้ปืนอะไรก็ต้องวิ่งใส่ก่อนแล้ว เพราะว่า ถ้าปล่อยให้เขาได้ปืนเนี่ย เขาจะ ได้เปรียบ หยุดรอดูก่อนครับว่าเขามาไหม นี่มาครับ โชคดีที่เป็นลูกซองนะครับ เพราะว่านัดเดียวร่วง เพื่อนเขาอยู่นู่น โอ้ผมเสียดายมากเลยเหลือกระสุนอยู่นัดยังไม่ได้ชักแม็ก ยิงเขาไม่ร่วงเลย ซ้ำเพื่อนเขาออกไปก่อนเลยครับ เพราะว่าเขาสามารถบอกจุดที่เรายืนอยู่ได้ นะครับผม อ่าฮะ อันนี้แบทเจอร์ ยังมีตัวลงอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เขาอยู่ตรงห้องน้ำเขาอยู่ดูเราอยู่ แต่วันนี้เขาเห็นเพื่อนเรา เห็นเขาละเรียบร้อยครับ เราให้เพื่อนเป็นตัวล่อนะ นี่เพื่อนก็ซ้ำออกไปนะครับผม คือเกมเนี้ยผม
Get in the car.
คือผมถนัดเล่นบู๊คือบู๊ แต่ถ้าจังหวะฟาร์มคือฟาร์มจะเล่นสไตล์นี้มากกว่า เพราะว่าเล่นง่ายดี นะครับ ไปอย่างที่บอกครับ ให้เพื่อนๆปั๊มน้ำให้เต็มตลอดเวลา เพราะว่า จะทำให้เราอึดขึ้นวิ่งเร็ว แล้วก็
Get in the car.
เราจังหวะบวกเลือดเราจะลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จังหวะนี้ก็มากันที่โรดฮอกนะครับ มาที่ตู้ซื้อของนะครับ ก็มีคนนะฮะ เจอคือเพื่อนๆจะเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จังหวะที่ผมกระตุกหน่วงๆเนี่ย ชอบมีคนมา เนี่ยเพื่อนเราเก็บแล้วครับ มีคนมาทางด้าน หน้าเมืองนะครับ ก็วิ่งตามของมันนะ จังหวะนี้ไม่ยิงทางด้านหลังตรง ที่ซื้อของนะครับ ก็วิ่งมาช่วยเพื่อน จังหวะนี้ มันเป็นเนินแล้วมันบั๊กยิงไม่ได้ นี่ก็ ขับวนหาคนต่อแล้วครับ จังหวะนี้ก็ขับไล่จังหวะนี้วิ่งเข้ามาที่โพชินกิครับ มีคนโดดเย้งเย้งเย้งจิงโจ้ เพื่อนเขาวิ่ง ไม่โดน เออผมพยายามยิงแล้วแต่มันเพื่อนเขาเร็วกว่า จังหวะนี้ก็เหมือนกัน คือ เอส แอล อาร์ ผมบอกได้เลยว่ามันดีดเป็นปืนที่ค่อนข้างดีดมาก เรียบร้อยครับจังหวะนี้ก็วิ่ง ก็ คนก็ขึ้นมา ก็เลยต้อง ฝากเรือนะครับ มีชุมตรงกลางถนน จังหวะนี้ผมก็เกือบม้วยเหมือนกันครับ ดีนะเพื่อน skill ขับรถดีนะครับผม โชคดีอ่ะ วันนี้เราก็มาเป็นหนูท่อกันนะครับ ไปแล้วหนูท่อ เป็นหนูท่อเราหนูท่อวิ่งมาแล้วครับ เพื่อนเก็บไปก็มีตัวไกลนะแล้ว เอส แอล อาร์ ยิงเลย คือถ้าไม่ใส่เก็บเสียงมันจะดีมากๆตอนนี้ก็ประทีปตัดหน้ามาแล้วก็สเปรย์ร่วงเลยครับ พยายามตั้งตัว ที่เลงไว้ ก็พยายามเลงไว้จังหวะนี้เพื่อนก็มาเก็บ airdrop นะครับผม ก็ สนุกสนานกันเลยครับ เหมือนเล่นรอบกองไฟเลยครับ หารู้ไหมว่าทางด้านซ้ายเนี่ย จริงๆเกตก้าชอบมีคนแต่ตานี้ไม่ยังไม่มี ทางด้านซ้ายนี่น่าจะมีตี้เอาละครับจังหวะนี้ต้องลาก เขาเปิดฉากยิงมาแล้วครับบ้านหน้า ผมก็สาดกระสุนใส่หน้าต่างไปไม่โดนนะ ทีนี้ระเบิดที่ผมพกมาแปดลูกเนี่ยได้ทำงานแล้วครับ จังหวะนี้เนตขึ้นไปก่อนเลยครับเขาอยู่บนบ้านแน่นอน หัวเขาโผล่ตรงหน้าต่าง บอกแล้วถ้าผมเล่นเนตแล้วทุกลูกระเบิดหมด เนตเข้าไปเนตเข้าไปครับเนตไปเรื่อยๆเนตไปอีก เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยก็โดนเพื่อนเราด้วยจังหวะนี้เพื่อนเขาออกมาตัวท้ายนะครับ ผมโยกนิดหน่อยเรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่าโดนเพื่อนกดรายงานไปหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าโชคดีก็ไม่โดนรายงานนะครับผม ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับในเกมแรกของเราก็กินไก่ไปนะครับ อ่าส่วนเรามาเกมที่สองเพื่อนก็อยากลงที่สนามยิงปืนน่าจะมาซ้อมยิงปืนนะครับดูทรงแล้ว แต่วันนี้ผมยังไม่เห็นตัวลงแต่ผมแพนกล้องมาทางขวา โอ้โหมากันเป็นกระจุกเลยครับ จังหวะนี้ก็ลงตกนางหาปืนก่อนเลยฮะ มันต้องมีตัวที่ไม่ได้ปืนบ้างแล้วครับ จังหวะนี้ทางด้านซ้าย ผมพยายามหาปืนที่มันดีกว่า เอ็ม สิบหก เพื่อเป็นปืนสำรองนะ ด้านซ้ายวิ่งกันอุตรุดเลยครับ ผมก็ฟรีไฟยิงไปก่อนเลย สนใจ แต่ตัวตัวบอดครับคือ กระสุนมันน้อยเลยยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เรียบร้อยครับเพื่อนเราเก็บไปเลย ยังไม่หมดนะฮะในนี้ยังเหลือผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ ผมก็ตามเก็บงานนะ ตัว ยู เอ็ม พี ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็คือมันจะเอา material แล้วก็มีตัวแปลงปืนครับ ไว้แปลงจากตัว ยู เอ็ม พี สีแดงที่เป็นของ Pinocchio แปลงมาเป็นตัวอีกสีหนึ่ง ผมว่าก็สวยอยู่นะเพราะตัวผมไม่ชอบสีแดง ตอนนี้เพื่อนก็มาก็มีคนนะครับใน ในเมืองนะเราก็มาครับผมเออลงมาบ้านปุ๊บก็ได้ยินเสียงตีนตุ๊บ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 ครับ อ่าเขาซุ่มอยู่ตรงหน้าต่างผมค่อย snap ออกไปยิงทีละตัว คือให้เรา snap ออกไปยิงทีละตัวอย่า
Marked a location. Marked a location.
ยิงแล้วค้างไว้เพราะว่าหนึ่ง เราจะโดนเขาสอยได้ ยังไม่หมดนะครับตีนเพื่อน ยิงอีกตีนึงเลย ผมก็เนตระเบิดขึ้นมาก่อน คือเขาจะไม่กล้าขึ้นไปเท่าไหร่ อ่ายังมีเสียงเท้าด้านบน ทางตึกด้านซ้ายก็มี เพื่อนเราก็ขึ้นไปเก็บงานส่วนเราก็เก็บงาน เก็บตัวที่นอนไปก่อนเลย ค่อนข้างลุ้นนิดนึงเพราะว่า ตัวที่ยังรอดอยู่นะครับ เพื่อนติ๊กว่ามีคนอีกแล้วนะครับเราก็วิ่งไป
Marked a location.
ยู เอ็ม พี เก็บไป จังหวะเราค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเราอยู่ในมุมอับแต่เขาไม่ค่อยเห็น ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นตระกูลปืนฟ้านะครับลูกฟ้า ผมว่ามันก็โอเค เพื่อน mark มี airdrop เราก็มาอย่างไวเลยครับ เพื่อนเจอคนที่ โรสฮอกนะครับ เราก็ต้องมาช่วยเพื่อนฮะ จังหวะเพื่อนวิ่งไปตามยิงนะครับเราผมก็สเปรย์ให้ระยะไกลไม่มี scope ก็เลยสเปรย์ได้อีกแค่นั้นนะ ไปแล้วครับ เราตามเก็บงานให้เพื่อนนะ กระโดดแย่งแย่งแย่งจิโจ้ไปเลยครับ มาไปครับไปจอด คือเขาพยายามหลบหลังต้นไม้เพื่อไม่ให้เราซ้ำกล่องเขาได้นะ แล้วก็ซ้ำออกไป จังหวะนี้ที่ผมกำลังจะออกจากเมืองแล้วนะครับ ก็ไล่ฟาร์มตามบ้าน สังหรณ์ใจว่าจะมีคนมาบนเขานะครับ นะก็มีหัวโผล่มาจริงๆนะ น่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่โดนซ้ำออกไปนะครับ เรียบร้อย หมดตี้ นะเพื่อน ยังไม่หมดนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าหมดตี้นี่เพื่อนก็เพื่อนเขาขับรถมา หวังจะมาแก้แค้นนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก revenge revenge นี่เพื่อนก็เก็บออกไป ได้เวลาที่เราจะออกล่ากันบ้างนะครับ ก็รอเพื่อนอีกคนนึงนะ สงสัย ขาไม่ดี น่าจะกระโดดไม่ได้ ไปแล้ว ตอนนี้ก็ไปไปไป ไปเก็บของนะครับผม คือสองสองฝั่งเนี่ยปกติจะมีคนชอบดัก บ้านด้านขวาจะเป็นบ้านลงรถคนจะดักบ่อยครับให้ระวัง เวลาขี่ข้ามสะพานตรงนี้ก็จะมี รถซื้อของหรือเรียกง่ายรถขายข้าวดอกอยู่นะครับผม ก็สามารถซื้อของลดราคาได้นะครับ เพราะว่ามันจะถูกกว่าซื้อตู้ นะครับ วงก็มาที่
Marked a location.
เขา ผมก็ เพื่อนก็ขับมาก็มีคนตามข้ามมาน่าจะวิ่งเก็บไอ้ดอก พอดีผมมาซะก่อน
Awesome.
เป๊ะ เพื่อนเขาวิ่งไปเก็บไอ้ดอกวิ่งมาแล้ว
Awesome.
เออฟรีไฟสเปรย์ไป เพื่อไม่ให้เขายิงเพื่อนเราได้นะครับผม แต่วันนี้ก็ต้องตามเก็บงานนะครับ ผมจะยิงไม่ต้องสั่นนะเพราะกระสุนมันเยอะ แล้วถ้าเราเจอปืนกระสุนเยอะเหมือนกันเนี่ย เรามีสิทธิ์อาจจะร่วงได้นะครับ วันนี้ผมก็ เลือดแทบหมด ขอปั๊มเลือด จังหวะที่ผมนอนปั๊มอยู่ผมเห็นตัวขาวๆวิ่งมาหน้าคนแน่นอน
Awesome.
สเปรย์เข้าไป ร้อยครับ มีตัวข้างหน้าเพื่อนก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ขึ้นรถไล่ล่าต่อนะครับ มาแต่ดรอปเพื่อนเราหิว จัดไป มีคนอยู่ทางด้านซ้ายนะผมเลยปูสโมกทิ้งไว้ก่อน เพื่อเราก็ติ๊กมีคนนะเขาน่าจะไฟท์กันอยู่ตรง โบสถ์ โบสถ์สารภาพบาปนะครับตรง ทางขึ้นเขา เทพของเรานะครับ ตอนนี้รถกำลังจะออกนะได้ยินเสียงเท้าบ้านด้านซ้ายออกมาเนี่ย เขาก็ออกมาเรียบร้อยเก็บ หมด เขาน่าจะไฟท์กันอยู่จริงๆด้วยเพราะว่าบนเขาก็มีตัวมาเหมือนกันผมก็ ค่อยๆสเปรย์ไปล่วงไปหนึ่งตัว พยายามยิงตัวแต่ต้นไม้มันเยอะเกินมุม มุมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มีตัวยิงเพื่อนเราทางด้านขวานะครับเพื่อนเราก็สเปรย์ทางด้านขวา ผมพยายามสเปรย์แล้วแต่มันไม่ได้จริงๆผมก็ออกไปเก็บตัวทางด้านขวามัน จังหวะที่เขาสโมก กำลังจะเข้ามาหาเรา ผมก็สเปรย์ก่อนรวมมาหนึ่งตัวนะ ให้วิ่งใส่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเวลาไว้แล้วชุบเพื่อนเราขึ้นมาได้แต่เราจะลำบากในการวิ่งมาเก็บงานนะ ผมก็ใช้โอกาสนี้จังหวะที่เขายิงตัวทางด้านเขาซ้ายอยู่ครับเก็บงานไป
Marked a location.
อีกตัวนึงครับ เก็บตัวที่ล้มมาอ่าเพื่อนเขาหลบอยู่ตรงกล่อง airdrop เรียบร้อยครับ เก็บไปหมดตีตีนะ แล้วจังหวะเนี่ยคือ มุมฝั่งนู้นศัตรูเราได้เปรียบไปแล้วอะ คือเขาล้อมเราไปแล้วซ้ายขวา ก็ด้านหน้าก็โดนระเบิดไปเหลือเพื่อนเราความหวังนะ
Awesome.
โดนยิงล็อกไปนะเขาตรงด้านซ้ายมือของเรานะครับผม เพื่อนเราก็เพื่อนเก่งนะครับบอกเลย เพื่อนไล่ต่อเหลือตัวสุดท้ายครับ เสียดายมากเลยถ้าเพื่อนเก็บตัวตัวนั้นได้เก็บตัวนี้ได้ก็กินไก่ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube PeachCH ไปด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย